สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ ผาต้อด บนภูด่านทอง เห็นไหมครับ บรรยากาศที่สดชื่น สดใสยามเช้าๆนะครับ ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มีหมอกบางๆกำลังลอย มาสมทบกันนะครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ดูสายหมอกครับบริเวณโดยรอบภูด่านทองนะครับ นี่คือทะเลหมอกของอำเภอโพไซนะครับ ที่นี่ครับ ภูด่านทอง โน่นด้านหน้าเมฆกำลังลอย แล้วก็นี่เห็นไหมครับ หมอกกำลังเกาะตัวกันเป็นกลุ่มนะครับ สาเหตุหนึ่งนะฮะที่ภูด่านทอง มีทะเลหมอกขึ้นบ่อย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่องเขานะครับ ระหว่างภูผาผึ้งกับภูด่านทองพอดี นี่ครับบริเวณผาต้อด สวัสดีทุกท่านครับไปเราจะพาไปดูบรรยากาศของภูด่านทองว่าเป็นอย่างไร ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผาต้อดดูความเสียวนะครับ สูงมากนะครับ มุมนี้นี่สูงมากแล้วก็ถ่ายภาพสวยมากอีกมุมหนึ่งนะครับ ใครที่มามุมนี้นี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเป็นหินยื่นออกไปค่อนข้างยาว สวย แล้วก็เสียว ดูครับ ดูครับพี่น้อง ดูครับ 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 มันเสียวขนาดไหน ดูครับ ดูครับนี่ครับคือความสวยของภูด่านทองครับ บนภูด่านทองมีจุดเช็คอิน มีจุดถ่ายภาพมากกว่า สามสิบ จุดนะฮะบนภูด่านทองภูลูกนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับครับ ต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม บริเวณผาต้อด บนภูด่านทอง เช้านี้กับบรรยากาศที่สดชื่น สดใสมากๆนะครับ